สวัสดีครับ คืออยากจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้ ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าการที่เราทำอย่างนั้น เราไม่มีการดำเนินการหรือแจ้งเรื่องอะไรก่อน เราได้มีการดำเนินการแล้ว แต่เราก็ไม่ได้รับคำตอบ แต่เราได้รับแรงกดดัน และคำข่มขู่ว่าจะเอากฎหมายเนี่ยเข้ามาจัดการพวกเรา ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องการ และไม่ใช่จุดประสงค์ด้วย แล้วก็อยากจะขอโทษนะครับ ขอโทษมากๆเลยคือศิษย์เก่าเหล่าคณาจารย์ที่สร้างชื่อเสียง ถ้าท่านมองในมุมที่มันหมายความหมายถึงการทำลายชื่อเสียงของโรงเรียน ผมก็ขอรับผิดในส่วนนั้น แต่ในส่วนความคิดแล้วผมคิดว่ามันไม่เสียหรอก เราควรมีการปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ และตัวนักเรียนเองก็มีสิทธิ์ที่จะถาม มีสิทธิ์ที่จะอยากรู้ บางและวิธีที่จะอยากรู้และได้คำตอบมาน่ะ ทุกคนย่อมแตกต่างกัน มีวิจารณญาณที่แตกต่างกัน มีความคิดที่แตกต่างกัน ในส่วนของสิ่งที่อยากรู้ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นวิธีของผมนั้นไม่ใช่วิธีรุนแรง อยากให้เข้าใจกันใหม่ด้วย เราไม่ได้ถึงขั้นประท้วง เราแค่ชุมนุมกันด้วยสันติวิธี เรามีการถามความสมัครใจด้วย ว่าถ้าใครเห็นด้วยให้อยู่ก่อน ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็ให้ขึ้นเรียนตามปกติ และเรามีการลงชื่อทำกันเป็นระบบ เราไม่ได้ทำการประท้วงรุนแรงโดยใช้ถ้อยคำหรือพาดพิง หรือไล่ใครออกไป เราไม่ได้มีจุดประสงค์ตรงนั้น เพราะจุดประสงค์ที่ผมแจ้งไป ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ส่วนคนที่ไม่ทราบอะไร ก็คือรุ่นพี่ทั้งหลายม.6 บางส่วน ก็ขอให้อย่าโพสต์ว่าทำลายหรือว่าโรงเรียนเสิงสางเราเละเทะเลย เพราะว่าคำว่าทำความเสื่อมเสียหรือเสียหายนั้นเป็นคำกล่าวคำครหาที่ร้ายแรงมาก จนไม่อาจจะรับได้ในกรณีนี้ เพราะไม่มีใครหรอกที่อยากจะทำลายบ้านของตัวเอง เราก็รักของเราอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกันหมดทุกคนนั่นแหละ แต่อยู่ที่ว่าแนวทางการเปลี่ยนแปลงของใครจะเป็นอย่างไร เราสามารถที่จะอธิบายที่จะพูดได้ ผมก็พูดตั้งแต่ก่อนแล้วว่าขอให้ฟังให้จบก่อน ฟังจุดประสงค์ ฟังข้อสงสัยที่ผมตั้งขึ้นทั้งหมด 7 ข้อใหญ่เสียก่อน แต่ท่านไม่ฟัง ท่านลุกออกไปก่อนแล้วท่านก็กล่าวหาผม ด้วยคำพูดที่รับไม่ได้พอสมควร เมื่อวานก็คิดว่าจะโพสต์โต้ตอบ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปโต้ตอบกัน มันลังแต่จะทำให้เกิดข้อพิพาทเปล่าๆ ดังนั้นผมก็จึงทำคลิปนี้ออกมา ขอโทษท่านศิษย์เก่า ขอโทษท่านคณะครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หากมันเป็นการกระทำที่ล่วงเกินหรือทำลายชื่อเสียงจริง เราขอน้อมรับความผิดในส่วนตรงนั้น แต่ในส่วนการกระทำที่พวกเราได้กระทำในความคิดของพวกเราเองแล้ว เราไม่คิดว่ามันจะเป็นการทำลายชื่อเสียง การที่ท่านคิดว่าท่านอยู่นิ่งๆ แล้วให้มันเดินต่อไป การเดินต่อไปนั้นถ้ามันเดินสเปะสปะ สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องล้ม แต่ถ้าเราหยุด และลองคิดดีๆ และเดินต่อไปให้มั่นคง มันคงจะดีกว่ากันใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่ได้คิดจะปรับเปลี่ยนความคิดใคร ก็ทุกคนมีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง ก็สุดแล้วแต่ความคิดของท่านว่าจะคิดยังไง แต่ถ้าจะให้หยุดจริงๆ ก็ขอให้หยุดเถอะ หยุดโพสต์ที่จะหยุดโพสต์ด่ากัน หรือหยุดโพสต์ว่าร้ายว่าถ้าโรงเรียนมันมีตัวตนคงจะร้องไห้ได้ ก็เพราะว่ามันไม่มีเป็นสถานที่ ชื่อเสียงเกิดจากนักเรียน ดังนั้นเราเป็นนักเรียนเราต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง รักษาผลประโยชน์ของโรงเรียน เหตุมันมีมาสิ่งที่ผมทำมันเกิดแต่เหตุและมีผล สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องดับด้วยเหตุและด้วยผลเช่นเดียวกัน จะมาดับด้วยอารมณ์ จะมาดับด้วยถ้อยคำหรือจะมาดับด้วยการเผด็จการน่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ จุดประสงค์ผมมียังไงผมก็ชี้แจงไปหมดแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะถ่ายรูปจุดประสงค์แล้วก็โพสต์ลง และข้อกล่าวหา7และข้อสงสัยของพวกผมที่ทำการชุมนุมที่การทำการชุมนุมเนี่ย7ข้อ เพื่อให้ได้เข้าใจกัน และถ้าใครสงสัยในข้อไหนว่ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนนั้น ก็ให้ทักเข้ามา แล้วผมจะอธิบายให้ ว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นมาแบบไหน แต่หยุดเถอะหยุดที่จะด่า หยุดที่จะกล่าวหาว่าพวกผมทำลายชื่อเสียงเถอะ รอดูผลมันก่อน ว่าผลมันออกมาในรูปแบบไหน อย่าที่จะกล่าวหากันโดยไม่ใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน เพราะพวกผมถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อหรอกที่ได้ยิน แต่มันเสียใจ เสียใจที่ได้ยินที่ได้เห็นพี่น้องของเราเป็นแบบนี้ จุดประสงค์ไม่เคยทำให้นักเรียนแตกแยก ใครพอใจทำอะไรก็อยู่ ใครไม่พอใจก็ขึ้นเรียน ท่านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อย่าเพิ่งไปบรรยายเลย ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองดูเสียก่อน ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วเราก็นำปัญหานี้มาถกกัน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราทุกคน ผมก็ขอให้พี่น้องเขียวขาวทุกคนนั้น ปรับความเข้าใจ แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะให้มาเข้าข้างผม ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น เพราะจะเข้าข้างไม่เข้าข้าง หรือจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั้นก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณของใครเขา ความคิดใครก็ไม่อาจบังคับใครได้ ผมก็มีพูดได้แค่นี้ แล้วก็กราบขอโทษอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ ศิษย์เก่าสำหรับโรงเรียนหรือสำหรับรุ่นพี่ที่ผม ทำให้ทุกท่านเดือดร้อน หรือทำให้โรงเรียนเสื่อมเสีย แต่เจตนาไม่ได้มีแบบนั้น ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย ให้เห็นใจกันนิดนึงเนาะ ขอขอบคุณครับ